ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สปอร์ตโซนรายงานว่าเจอมาติปได้ทำการแจ้งกับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วว่าเขาต้องการอยากที่จะอยู่กับสโมสรต่อไปแม้ว่าสัญญาของเขาจะเหลืออยู่จนถึงซัมเมอร์นี้ และในขณะนี้ก็มีเพียงแค่ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเท่านั้นที่กำลังมีความสนใจและอยากที่จะเซ็นสัญญากับเขาแบบฟรีเอเย่นต์หลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ทางนี้สโมสรลิเวอร์พูลจะรอการตัดสินใจจากผู้จัดการทีมคนใหม่ว่าเขาต้องการอยากที่จะเก็บมาติปเอาไว้กับทีมต่อไปหรือไม่ถึงจะมีค่าดำเนินการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป น่าสงสารมาติปจริงๆกะว่าฤดูกาลนี้จะท็อปฟอร์มเพื่อเรียกความสนใจจากสโมสรลิเวอร์พูลและโน้มน้าวให้ต่อสัญญากับเขาให้ได้และทำได้ดีด้วยในการเริ่มต้นในฤดูกาลนี้แต่ดันมาดวงแตกบาดเจ็บหนักพักทั้งฤดูกาลไปอีกโชคร้ายจริงๆนะครับเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วก็น่าจะแยกย้ายออกจากทีมไปในที่สุดนะครับ เอวิบาคาราคอลรายงานว่าลุยส์ มาเนล ดิอาซเปิดเผยว่าเขายังไม่ได้ตัดโอกาสที่ลูกชายหลุยส์ ดิอาซของเขาจะเล่นให้กับสโมสรในสเปนในอนาคตข้างหน้านี้แต่ก็ยืนยันว่าตอนนี้ลูกชายของเขานั้นกำลังมีความมุ่งมั่นกับสโมสรลิเวอร์พูลในขณะนี้ ก่อนหน้านี้เราเห็นความเป็นไปได้ในการไปเล่นในสโมสรจากสเปนแต่มันก็ไม่เป็นเช่นนั้นแน่นอนยังมีความหวังว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ในสักวันเพราะสโมสรจากสเปนยังคงกระตือรือร้นและมีความสนใจในตัวของเขาในตลาดซื้อขายอยู่เสมอ ไม่มีอะไรจริงจังระหว่างเรอัลมาดริดหรือแอตเลติโกมาดริดและลิเวอร์พูลนั่นทำให้เห็นว่าพวกเขามีความตั้งใจที่จะเซ็นสัญญากับหลุยส์มากกว่าทุกๆทีมแต่เรายังไม่หมดความหวังหลุยส์กำลังเล่นได้ดีและสโมสรจากสเปนมีความสนใจและจับตาดูเขาอยู่เสมอ ไม่มีเธอลิเวอร์พูลอาจไม่มีเจอร์เก้น คล็อปป์ขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso หากไม่มีผู้หญิงชื่ออุลล่าซานดอกลิเวอร์พูลอาจไม่ได้มีเจอร์เก้น คล็อปป์เป็นผู้จัดการทีม และถ้าไม่มีเธอคล็อปป์ก็คงเลือกอำลาลิเวอร์พูลไปตั้งแต่ปีก่อน อุลล่าพบกับเจอร์เก้นในงานมิวนิกออกโทเบอร์เฟสปี 2005 ตอนนั้นฝ่ายชายเป็นเทรนเนอร์ไมล์05ส่วนฝ่ายหญิงทำงานอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่งในงานนั้นคล็อปป์ตกหลุมรักอุลล่าตั้งแต่แรกเจอแล้วอีก3วันให้หลังทั้งคู่ตัดสินใจคบหาและเข้าพิธีแต่งงานในเดือนธันวาคมปีเดียวกัน แม้อุลล่าเหมือนเป็นแค่ผู้หญิงบ้านๆที่ทำงานในร้านอาหารแต่ประวัติของเธอดูพิเศษไม่น้อย อุลล่าเคยเป็นครูที่ประเทศเคนยาและไม่ใช่เพียงแค่คอยสอนเด็กๆในท้องถิ่นแต่เธอยังรับหน้าที่เป็นนางพยาบาลคอยช่วยเหลือบรรดาเด็กๆที่อดอยาก พื้นฐานจิตใจอุลล่าเป็นคนรักเด็กและมีความเมตตาต่อเด็กทุกคน หลังใช้ชีวิตที่เคนยา 3 ปีอุลล่าก็กลับมาที่เยอรมนี ช่วงแรกที่เธอทำงานในบทบาทนักจิตวิทยาเด็กก่อนจะเปลี่ยนสายงานมาเป็นพนักงานในร้านอาหาร จนได้ไปเจอกับเจอเก้น แล้วเมื่อแต่งงานเธอก็ผันตัวมาเป็นคนแต่งนิยายเกี่ยวกับเด็ก เจอเก้นกับอุลล่าไม่ใช่รักแรกของกันและกัน ทั้งสองต่างเคยมีชีวิตคู่ ซึ่งต่างมีลูกติดด้วยกันมาก่อน เจอเก้นมีลูกชายชื่อมาร์คเคยเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ต้องเลิกเล่นก่อนวัยอันควรเนื่องจากอาการบาดเจ็บ ส่วนอุลล่ามีลูกชายหนึ่งคนคือเดนิส โดยเธอรับบทแม่เลี้ยงเดี่ยว ก่อนที่จะได้มาเจอกับเจอเก้น ความรักครั้งนี้ต่างส่งเสริมให้คนสองคนก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน เดิมทีอุลล่าไม่ได้เป็นคนคลั่งไคล้ฟุตบอลเท่าไหร่ แต่รักใหม่ครั้งนี้นอกจากมีเจอเก้นที่เธอรักสุดหัวใจ ฟุตบอลก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่ง ปี 2008 อุลล่าแต่งนิยายแนวแฟนตาซีเกี่ยวกับฟุตบอลชื่อ Tom and the Magic Football ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กชายวัย 11 ขวบ ที่ไปเจอเวทมนต์ลูกหนังในห้องใต้หลังคา จนทำให้เขากลายเป็นนักฟุตบอลที่น่ามหัศจรรย์ อุลล่าให้สัมภาษณ์กับแดสปิเกลหนังสือพิมพ์เยอรมันว่า หนังสือของเธอเป็นการอธิบายถึงความมีเสน่ห์ฟุตบอล และความต้องการฮีโร่ แน่นอนแรงบันดาลใจก็มาจากความรักที่มีต่อเด็กๆ และอาชีพของสามีเธอเอง เจอเก้นชื่นชมพรสวรรค์การเขียนของภรรยามาก และเคยกล่าวไว้ติดตลกว่าหนังสือของอุลล่าไม่ต่างอะไรกับแฮร์รี่พอตเตอร์ มันเหมือนกับเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์แต่เป็นในประเด็นที่เกี่ยวกับฟุตบอล หนังสือของเธอมันไม่มีการบินด้วยไม้กวาดแม้แต่นิดเดียว อุลล่าเป็นที่รู้จักกันดีของสื่อเยอรมัน และมักจะไปปรากฏตัวในเกมที่สามีของเธอนำทีมลงแข่งอยู่บ่อยๆ จากสาวเสิร์ฟในร้านอาหารอุลล่าถูกขนานนามว่าเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งแห่งบุนเดสลีกาก็ตอนที่เจอเก้นพาดอร์ทมุนด์เป็นแชมป์ลีก 2 สมัย เมื่อซีซั่น 2010 ถึง 2011 และ 2011 ถึง 2012 สิ้นสุดฤดูกาล 2014 ถึง 2015 เจอเก้นยุติเส้นทางกับดอร์ทมุนด์เขาลาออกจากการเป็นเทรนเนอร์ที่นั่น หลังพาทีมจบอันดับที่ 7 และตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกแชมเปี้ยนลีก ความจริงตอนปี 2014 เจอเก้นเคยได้รับการติดต่อจากแมนเต็ดเพื่อให้ไปรับหน้าที่ผู้จัดการทีม แต่เขาเลือกที่จะปฏิเสธกลับไป ซึ่งจากคำบอกเล่าของฟิลทอมสัน อดีตตำนานกองหลังลิเวอร์พูลที่เคยสัมภาษณ์เจอเก้นผ่านสกายสปอร์ต ทอมสันบอกว่าอุลล่านี่แหละคือคนที่สั่งมาให้เจอเก้นตอบตกลงกับแมนเต็ดแล้วพอลิเวอร์พูลติดต่อเข้ามาเธอก็บอกให้รับงานนี้ทันที ผมเคยสัมภาษณ์คล็อปให้กับสกายและผมก็ถามว่าเขากับลิเวอร์พูลเหมือนถูกสร้างมาให้คู่กันหรือเปล่า ซึ่งเขาก็มองมาที่ผมและถามว่าทำไมถึงถามแบบนั้นล่ะ หลังจากนั้นคล็อปก็เล่าให้ผมฟังว่าที่จริงเขาเคยมีโอกาสที่จะไปรับงานกับแมนยูไนเต็ดแต่ภรรยาของเขาบอกว่ามันไม่ใช่ทางเลือกที่เหมาะสม และพอลิเวอร์พูลติดต่อเข้ามา ภรรยาของเขาก็บอกทันทีว่านี่แหละเป็นทางเลือกที่เหมาะสม มันดูเป็นเรื่องที่แปลกดีนะ เหมือนกับว่าเขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อลิเวอร์พูลเลยล่ะ หากไม่มีอุลล่าบางทีลิเวอร์พูลอาจไม่ได้มาอยู่ถึงจุดนี้ ปี 2018 หลังจากลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีเท่าไหร่ในเกมชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ 2-1 ที่สนามเวมบลีย์ เจอเก้นยอมรับว่าบางครั้งอุลล่าก็เจอผลกระทบจากการทำหน้าที่โค้ช หากวันไหนลูกทีมของเขายิงทิ้งยิงขว้างทำไม่ได้ดั่งใจ เขาเคยเอาความโกรธของตัวเองไประบายกับครอบครัว ที่จริงผมก็อยากจะบอกว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมเจอสถานการณ์แบบนี้ แต่ที่จริงมันเกิดขึ้นบ่อยมาก และภรรยาของผมก็เกลียดเรื่องแบบนั้นสุดๆ อุลล่าไม่ได้ดีกับแค่คนในครอบครัวตัวเอง ตอนที่ลิเวอร์พูลแพ้ต่อเรอัลมาดริดในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกที่กรุงเคียฟ โซเฟียโทมันล่าแฟนสาวลอริสคาริอุสในตอนนั้น นั่งอยู่บนอัฒจันทร์แล้วมองเห็นช็อตผิดพลาดของคาริอุสพร้อมกับร้องไห้ออกมาอย่างหนัก และคนที่เข้ามาปลอบก็คืออุลล่า ปีต่อมานัดชิงที่กรุงมาดริดคำพูดแรกของเจอร์เก้นหลังสิ้นเสียงนกหวีดบนชัยชนะเหนือสเปอร์ 2-0 คือพวกเราทำมันได้แล้วอุลล่า บนบรรยากาศเฉลิมฉลองแชมป์ยุโรปรอบตัวเมืองลิเวอร์พูลในขณะที่เจอร์เก้นอยู่บนขบวนพาเหรดรถบัสที่แห่ไปรอบเมือง อุลล่าแฝงตัวอยู่กับฝูงชนบนถนนเส้นหนึ่งในเมืองลิเวอร์พูล ในวิดีโอประกาศต่อสัญญาเมื่อปี 2022 คนแรกที่คล็อปพูดถึงก็คืออุลล่า อะไรทำให้ต่อสัญญานะเหรอ ก็เพราะอุลล่าอยากให้ต่อนะสิ ดังนั้นในฐานะที่ผมเป็นสามีที่ดี คุณจะทำยังไงในเมื่อภรรยาต้องการอยู่ที่นี่ คุณก็ต้องอยู่ต่อ และสัญญาที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือสัญญาที่ทำกับอุลล่า นั่นคือจุดเริ่มต้นทั้งหมดของเรื่องนี้ ช่วงเวลายากลำบากบนบทบาทผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเกิดขึ้น จนเกือบไม่มีลิเวอร์พูล 2.0 ในวันนี้ ผลงานย่ำแย่เมื่อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 มันหนักหนาถึงขนาดทำให้คล็อปคิดประกาศอำลาตอนกลางซีซั่น แต่เป็นอูล่าเองที่คอยให้กำลังใจบวกกับคำแนะนำกล่อมจนสามีเปลี่ยนใจ แล้วลิเวอร์พูลก็ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ ทั้งสองคนไม่ได้มีลูกด้วยกัน แต่ลูกที่ติดจากรักครั้งเก่าอย่างมาร์คและเดนิสก็เปรียบเสมือนคนในครอบครัว ในวันพักผ่อนพวกเขามักเดินทางไปเที่ยวด้วยกันที่ชายหาดอีบิซาประเทศสเปน และอีกไม่นานทั้งคล็อปกับอุลล่าจะได้ใช้ชีวิตแบบเต็มที่ในแบบที่ไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้ว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ